กลับมาติดตามข่าวเที่ยง NBT กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้ปริมาณน้ำเนี่ยเริ่มลดลงแล้วแต่ว่ายังคงมีการเตือนในพื้นที่โดยรอบครับให้มีการเตรียมรับน้ำโดยเฉพาะที่จังหวัดลพบุรีขณะที่ขึ้นเหนือไปหน่อยนะครับที่เชียงใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักบนดอยสุเทพครับทำให้น้ำป่าเนี่ยไหลลงมาที่อ่างแก้วซึ่งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ส่งผลให้น้ำท่วมพื้นที่โดยรอบ น้ำป่าจากดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่กลับได้ไหลลงมาที่อ่างแก้วนะครับภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ล้นสปิลเวย์ท่วมในพื้นที่ของภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และย่านชุมชนเนี่ยสูงถึง30เซนติเมตรเมื่อคืนที่ผ่านมาและยังเกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่ลำห้วยแก้วและบริเวณน้ำตกวังบัวบาน ขณะที่น้ำป่าจากดอยสุเทพครับได้ไหลเข้าท่วมชุมชนช่างเคี่ยนในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาระดับน้ำสูง30เซนติเมตรจนถึงกว่า1เมตรต้องมีการปิดการจราจรชั่วคราวรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้ตั้งแต่สี่แยกเชียงใหม่ภูคำไปจนถึงบริเวณถนนเลียบคันคลองชลประทานประชาชนต้องเดินลุยน้ำเข้าไปเก็บทรัพย์สินเท่าที่สามารถทำได้แล้วก็มีรถยนต์นะครับจมน้ำเสียหายหลายคันขณะที่ร้านค้าหลายแห่งก็มีการระดมชาวบ้านมาช่วยกันขนกระสอบทรายเพื่อกันไม่ให้น้ำนั้นไหลเข้าไปภายในอาคาร นายคเชนเจียกขจรนายกเทศมนตรีตำบลช้างเผือกก็นำเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกแล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เร่งสูบน้ำระบายลงคลองชลประทานโดยใช้เวลานานกว่า4ชั่วโมงจนสถานการณ์น้ำเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมอีกจุดค่ะคือเขตเทศบาลเมืองหล่มสักตลาดสดวงเวียนหอนาฬิกานะคะคุณผู้ชมคะจากภาพเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่น้ำท่วมสูงไหลแรงด้วยนะคะแต่นี่เป็นภาพช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยลดลงเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะอันนี้เป็นภาพจากเพจของข่าวท้องถิ่นเพชรบูรณ์นะคะเราก็จะทำให้เห็นเลยนะคะว่าน้ำเนี่ยลดลงสนิทแห้งไม่เห็นภาพเดิมที่เคยน้ำท่วมแล้วก็ไหลแรงเมื่อช่วงประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาค่ะ ไปดูภาพช่วงเช้ากันบ้างช่วง6 โมงเช้าที่ผ่านมานะทางผู้สื่อข่าวนะคะก็มีการรายงานสถานการณ์น้ำแม่น้ำป่าสักในเขตพื้นที่อำเภอหล่มสักระดับน้ำที่บริเวณฝายศรีจันทร์หมู่ที่ 4 ตำบลท่าอิบุญระดับน้ำลดลงสู่สภาวะปกตินะคะสูงกว่าสันฝายประมาณ 10 เซนติเมตรไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ส่วนระดับน้ำที่บริเวณฝายริมแม่น้ำป่าสักฝั่งซ้ายหมู่ที่ 5 บ้านวังร่องระดับน้ำลดลงสูงกว่าสันฝายเนี่ยประมาณ 2 เมตร5 เซนติเมตรนะคะต่ำกว่าระดับวิกฤตนะคะส่วนระดับน้ำอยู่ที่บริเวณสะพานตาลเดี่ยวระดับก็ลดลงเช่นเดียวกันจะอยู่ที่ประมาณ8 เมตร 80 เซนติเมตรก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะที่สถานการณ์ในจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากจังหวัดเพชรบูรณ์นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก็ลงพื้นที่ณวัดสิงหารามอำเภอชัยบาดาลซึ่งเป็นจุดที่มวลน้ำจากจังหวัดเพชรบูรณ์ไหลลงมาทางแม่น้ำป่าสักและก็ไหลลงสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์คาดว่ามวลน้ำดังกล่าวที่จะไหลมาที่อำเภอชัยบาดาลนั้นจะใช้เวลาประมาณ 4-5 วัน